เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางปุณยนุช พุฒกาง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านนารี อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1ก่อนอื่นขออนุญาต นำเสนอถึงบริบททั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านนารีเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 206 คน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน ปัจจุบันดิฉันจัดการเรียนการสอนห้องเรียนปกติ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ปฏิบัติการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 รายวิชาคณิตศาสตร์ และเป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ขอนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ดังนี้ 1. นักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้ 2. นักเรียนไม่กล้าแสดงความคิดเห็น 3. นักเรียนขาดทักษะการคิดการคำนวณ สาเหตุของปัญหาดังกล่าว สืบเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 เมื่อ 2 ปีที่ผ่านมา ส่งผลกระทบไปทั่วโลก รวมถึงด้านการจัดการศึกษา ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน โรงเรียนไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนในรูปแบบปกติได้ จึงมีการประกาศให้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบผสมผสาน ทั้งรูปแบบออนไลน์และ on hand จากการเรียนการสอนออนไลน์ ดิฉันพบปัญหาหลายอย่างเช่น นักเรียนขาดความพร้อมในด้านการเรียน ไม่มีอุปกรณ์และเครื่องมือสื่อสาร ไม่สามารถเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ ทำให้นักเรียนขาดความปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียน เมื่อครูใช้รูปแบบการสอน on hand ให้นักเรียนมารับใบงานที่โรงเรียน และติดตามประเมินผลเป็นระยะปรากฏว่านักเรียนก็ไม่ส่งงานเพราะการเรียนรู้แบบอิสระทำให้นักเรียนไม่มีวินัยในการเรียนรู้ขาดความรับผิดชอบ ประกอบกับเนื้อหาในรายวิชาคณิตศาสตร์ บางเรื่องบางเนื้อหาเป็นนามธรรม ยากแก่การอธิบายให้นักเรียนเข้าใจได้ ในรูปแบบของการเรียนออนไลน์ของครูผู้สอน สอนได้แค่เพียงการบรรยาย และอธิบายความรู้ขาดสื่อเพื่อเพิ่มความชัดเจน และกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน มีการเน้นเนื้อหามากกว่าการลงมือปฏิบัติจริง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ที่ไม่ยั่งยืน รู้แล้วลืม ผู้เรียนไม่ได้รับการฝึกทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์อย่างต่อเนื่อง วิธีการแก้ไขและพัฒนา ก่อนเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้เกิดวาตภัยในวันที่ 28 เมษายน 2565 จึงทำให้เปิดเรียนปกติไม่ได้ จึงจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ในช่วงวันที่ 17 ถึง 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ในวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 โรงเรียนได้เปิดการเรียนการสอนแบบ onsite คือให้นักเรียนมาโรงเรียนปกติ ดิฉันในฐานะเป็นหัวหน้าสายช่วงชั้นที่ 2 จึงมีการประชุมครูผู้สอนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพูดคุยกันเกี่ยวกับสภาพปัญหาของผู้เรียน ซึ่งคุณครูท่านอื่นก็พบปัญหาเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงมีการจัดตั้งกลุ่ม PLC สร้างชุมชนการเรียนรู้แห่งวิชาชีพ เพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหาร่วมกัน ซึ่งได้ข้อสรุปว่าครูจำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการจัดการเรียนรู้ และรูปแบบการเรียนการสอน ที่เน้นการยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และสนับสนุนให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการสร้างการเรียนรู้ผ่านการพัฒนาทักษะการคิด Active Learning จึงเป็นการสอนที่ตอบโจทย์ การเรียนรู้ของนักเรียนที่ผ่านมา คุณครูหลายท่านอาจจะใช้รูปแบบการเรียนการสอนนี้อยู่แล้วมากบ้างน้อยบ้าง ขึ้นอยู่กับแต่ละคนการปรับเปลี่ยนจึงทำได้ไม่ยาก หนึ่งในเทคนิคที่สำคัญที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน คือการเรียนการสอนแบบ Format System เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลในเรื่องรูปแบบการเรียนรู้ โดยจัดแบ่งช่วงเวลาการเรียนให้เหมาะสมกับรูปแบบการเรียนรู้ของผู้เรียน ในแต่ละเรื่อง ยึดหลักการจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย ยืดหยุ่นและเชื่อมโยงกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองผู้เรียนทุกแบบการเรียนให้มีโอกาสได้เรียนรู้ ได้ปฏิบัติกิจกรรมที่ตนเองชอบ และได้ปรับตัวเรียนรู้ในแบบการเรียนอื่นๆด้วย และมีการจัดประสบการณ์ที่ช่วยกระตุ้นการพัฒนาสมองซีกซ้ายและซีกขวา เพื่อให้สมองทั้งสองซีกมีพัฒนาการที่สมดุล ซึ่งมีการจัดกิจกรรมการเรียนตามขั้นตอนของแมคคาร์ธีดังนี้ 1. การบูรณาการประสบการณ์ด้วยตนเองคือ Why 2. การพัฒนาความคิดรวบยอดคือ What 3. การปฏิบัติและปรับแต่งเป็นแนวคิดของตนเองคือ How 4. การบูรณาการและการประยุกต์ประสบการณ์คือ If ซึ่งได้นำมาใช้ในการออกแบบการจัดการเรียนรู้ เริ่มจากการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานตัวชี้วัด เลือกเรื่องที่เหมาะสมกับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ดิฉันจึงเลือกเรื่องการคูณจำนวน1หลักกับจำนวนมากกว่า4หลักของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่4ซึ่งเป็นช่วงชั้นที่ดิฉันเป็นครูที่ปรึกษา เพราะเรื่องนี้เนื้อหาค่อนข้างยาก ทำการสอนแบบบรรยายให้นักเรียนท่องจำจะไม่พยายามทำความเข้าใจในเนื้อหาทำให้เกิดความรู้ที่ไม่คงทน ดังนั้นการจัดกระบวนการเรียนการสอนต้องเน้นการลงมือปฏิบัติให้นักเรียนได้คิดคำนวณและมีการแบ่งกลุ่มตามความสมัครใจของนักเรียนเอง เป็นการเสริมสร้างทักษะในทศวรรษที่ 21 ด้านความร่วมมือในการทำงานเป็นทีม การคิดแก้ปัญหาและฝึกการรับผิดชอบต่อการทำงานร่วมกัน สำหรับการจัดการเรียนการสอน มีการฝึกทักษะในการนำเสนอหน้าชั้นเรียน ด้วยบริบทของโรงเรียนที่อยู่ในภาคอีสาน เด็กนักเรียนจะติดการพูดภาษาถิ่น เมื่อมีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนนำเสนอหน้าชั้นเรียน เขาก็จะได้ฝึกทักษะการใช้ภาษาในการสื่อสารมีการกล้าแสดงออก กล้าพูด กล้าถาม และความรู้ที่ได้ก็จะเป็นความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ที่จะทำให้เข้าใจได้ดีกว่าการท่องจำนั่นเองสำหรับการวัดและประเมินผล ดิฉันได้ทำการวัดและประเมินผลจากสภาพจริงของผู้เรียนโดยใช้เทคนิคและวิธีการประเมินผลการเรียนรู้ที่หลากหลายระหว่างการเรียนรู้ก็มีการนำอุปกรณ์มาช่วยในการท่องสูตรคูณ มีของรางวัลให้เป็นแรงจูงใจในการอยากแข่งขันในการทำงาน ประเมินผลจากสภาพจริง ครูผู้สอนต้องเปลี่ยนบทบาทของตัวเอง จากผู้สอนหรือผู้ที่เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ มาเป็นผู้วางแผนและจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนรู้จักการแสวงหาความรู้ ฝึกทักษะการคิด ซึ่งครูผู้สอนก็จะใช้คำถามกระตุ้นความคิดของนักเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ในขณะการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนจะมีการประเมินนักเรียนเป็นระยะ เพื่อสะท้อนให้นักเรียนทราบถึงจุดเด่นและข้อบกพร่องของตนเอง จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Format System ทำให้ผู้เรียนเกิดการกระตือรือร้นในการเรียน สิ่งที่เห็นได้ชัดคือนักเรียนกล้าคิด กล้าแสดงออกมากขึ้น มีความสนใจในการคิด การคำนวณ กิจกรรมการเรียนการสอน มีความสุขและสนุกกับการเรียนรู้ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งจากการทำกิจกรรมเด็กๆไม่รู้ตัวเลยว่า เขาได้รับการพัฒนาทักษะกระบวนการต่างๆ มากมาย สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทั้งพัฒนาทักษะการคิด คำนวณ คิดวิเคราะห์ คิดเชิงระบบ คิดสร้างสรรค์ และทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ส่งผลให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้เชื่อมโยงไปสู่ชีวิตจริง และสร้างความรู้ได้ด้วยตนเอง ดิฉันนางปุณยนุช พุฒกาง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ